ใหม่อีกทีป้าหรือว่าไม่เอาละ
ได้ครับก็เดี๋ยวเอาตัวใหม่ใส่แล้วเดี๋ยวมาวัด
เนาะ เออมาวัดกันอีกทีดีกว่า
เทียบเทียบให้ดูเดี๋ยวนี้เราจำจำค่านี้ไว้ก่อน
ใช่ อ่าจำค่านี้ไว้นะชมนะคะมาอยู่กันกับรถเบนซ์คันนี้เป็นรุ่นอะไรนะคุณต้าจีแอล
คุณผู้ชม จี แอลซี ครับ
ซี
ครับ
จี แอล ซี อะไร
ดับเบิลยู สองห้าสาม
ดับเบิลยู สองห้าสามนะคะ ลูกค้ามาด้วยอาการอะไรบ้างคุณต้า
ไฟเครื่องโชว์ครับ
มีไฟเครื่องโชว์แล้วมีอะไรอีก
ใช่ไฟเครื่องโชว์อย่างเดียวเลย
อ่าอย่างเดียวเลยแล้วพอคุณต้าตรวจเช็คเกิดอะไรขึ้นบ้างคะ
ใช่แล้วครับ ก็ตรวจเช็คก็คือจากชุดวาล์วน้ำเนาะ
อืม
ชุดวาล์วน้ำรุ่นนี้จะใช้เป็นวาล์วน้ำไฟอุ้ย
อุ้ยคุณต้า
จะใช้จะใช้เป็นวาล์วน้ำไฟฟ้านี่ครับ ถ้ามันชำรุดหรือว่ามันเสียนี่ครับ มันจะมีฟ้องฟ้องขึ้นที่ตัวเขาเรียกอะไรนะ
อ่ะ
ตัวหน้าหน้าเรือนไมล์
เดี๋ยวกันนะขออีกทีเมื่อกี้ไม่ได้ตั้งใจฟังตัวนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
เป็นไฟโชว์ วาล์วน้ำครับ
วาล์วน้ำรั่วเหรอ
ไม่รั่วครับ ก็คือมันเสื่อมสภาพ
อ๋อมันเสื่อมสภาพ
ใช่ครับ
พอมันเสื่อมแล้วมันทำให้มี
มีไฟโชว์เครื่องยนต์เลยใช่ครับ
มีไฟโชว์เลยแล้วมันมีน้ำรั่วหรืออะไรไหมไม่มี
ไม่มีครับยังไม่มีครับน้ำยังไม่รั่วใช่ครับ
หรอ เสื่อมแล้วก็ไฟโชว์เลย
ใช่ครับมันเป็นวาล์วน้ำเขาเรียกอะไรนะอ่ะอยู่เขาเองไฟน้ำไฟฟ้าเนี่ยครับเห็นไหมยังมีเซ็นเซอร์อยู่
โอ้อันนี้ดีจัง ค่ะ อ๋อมันมีเซ็นเซอร์เตือนดีจังดีจัง
ใช่ แล้วก็ มันก็น่าจะถึงอายุแล้วแหละเพราะว่ามันกรอบเห็นไหมเนี่ย
ค่ะ อ่าอ่า
เราถอดมามันก็แตกไปแล้วนี่มันเป็นพลาสติกเนาะ
ค่ะ อ่าฮะอันนี้ของเดิมอันนี้ของเดิมอันนี้ของใหม่
ใช่ ใช่แล้วเป็นพลาสติกอะก็คือพลาสติกพวกนี้มันก็
ค่ะ อ๋อดีจัง
อยู่ได้ในระดับหนึ่งเนาะว่าอยู่ได้กี่ปีนี้ก็ถึงอายุละ
ค่ะ อ่า
ก็ไม่เป็นไรเปลี่ยนใหม่เลยครับนี่
ก็เปลี่ยนยกชุดไปอืมเขาก็มีเซ็นเซอร์อันนี้เป็นแบบตรงรุ่นนะคะ
ต้องรุ่นใช่ครับ
อ่าโอเคนี่เป็นแบบตรงรุ่นไม่งั้นใส่ด้วยกันไม่ได้นะคะมีเซ็นเซอร์มาในชุดเลยถูกต้องไหมแล้วตัวนี้คืออะไรของตาน้ำยา
น้ำยาหล่อเย็นครับ
ก็คือพอหลังจากใส่พวกนี้เข้าไปก็จะต้องเติมเข้าไป
ใช่ครับ
ต้องไหมอ่ะแล้วมีอะไรเพิ่มเติมอีกไหมสำหรับคันนี้
ก็คันนี้ไม่มีอ้อแล้วมีแบตเตอรี่อีกตัวหนึ่งครับที่ลูกค้าว่าให้เช็คให้หน่อยแต่เราเช็คเรียบร้อยแล้ววัดค่า
อืม จ้ะ
ซี ซี เอ อ่านค่าให้ลูกค้าก็ มันเปอร์เซ็นต์มันเหลือแค่ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ลูกค้าก็เลยบอกว่าเปลี่ยนไปเลย
จ้ะตอนนี้เราวัดอยู่ปะ
ไม่ได้วัดครับเดี๋ยววัดให้ใหม่ก็ได้ครับจะได้เห็นเนาะได้ครับเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
วัดให้ใหม่ได้ไหมปะ ขอดูหน่อย นะคะอันนี้คือแบตเดิม เริ่มต้นเนี่ยแบตเดิมคือลูกค้าบอกว่ามันมีอาการอะไรไหมหรือว่าต้องการให้เช็คอยู่ดีเช็ค
ใช่ อ่าถ้าจอดหลายวันมันจะมีไฟโชว์ไฟสีเหลืองขึ้นหน้าปัดเนาะ
อ๋อค่ะค่ะ
ให้เราชาร์จนะครับ
อืมอืม
นี่ครับมันเห็นไหม
พอวัดออกมาเป็น
เนี่ยครับ เอส โอ เอช ของมันจะเหลือยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะครับยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ก็ สมควรที่จะเปลี่ยนละ
โอเคถ้า
เปลี่ยนดีกว่า คือมันสตาร์ทได้แล้วตอนนี้สตาร์ทติดอะไรเงี้ยครับ
อืมอืม
แต่ว่าถ้าเราจอด สามสี่ วันอะไรเงี้ยมันก็จะเริ่มไม่ไหวแล้วนะครับ
ค่ะ อ่าจะมีงองแงเนาะ
ใช่ครับ
โอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวคุณต้าจะพาคุณผู้ชมมาวัดค่าตัวใหม่อีกทีป่ะหรือว่าไม่เอาละ
ได้ครับก็เดี๋ยวเอาตัวใหม่ใส่แล้วเดี๋ยวมาวัด
เนาะ เออมาวัดกันอีกทีดีกว่า
เทียบเทียบให้ดูเดี๋ยวนี้เราจำจำค่านี้ไว้ก่อน
ใช่ อ่าจำค่านี้ไว้นะคุณผู้ชมนะแล้วเดี๋ยวพอคุณต้าเปลี่ยนใส่ตัวแบตตัวใหม่เข้าไปแล้วเดี๋ยวเรามาลองทดสอบกันโอเคค่ะสัญญานะคะเดี๋ยวเราจะมาวัดแบตตัวใหม่กันก่อนนะคะอ่าตอนนี้เปลี่ยนแบตเป็นตัวอ่าเป็นเรียบร้อยแล้วชื่อรุ่นอะไรคุณต้า
ได้ครับ เป็นไฮไลท์ครับรุ่นนี้
ไฮไลท์
ไฮไลท์โปรนะครับ เป็นดินเจ็ดสี่นะครับ
อ่า
เป็นตรงเบอร์ตรงรุ่นนะครับ
ค่ะ
นี่
อ่า
กล่องอยู่ตรงนี้
ค่ะ
นี่ครับ เห็นค่าไหม
อืม
นี่ครับซี
แบตใหม่
ซี เอ เก้าร้อย กว่านะครับ แล้วก็
ค่ะ
Resistance สามจุดสองเก้า นะครับถือว่าปกติเนาะ
อืมอืม ค่ะ
เดี๋ยวมาเทียบดูอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่นี่อันนี้
อ่า มีต่อไว้ละ
เอามาให้ดูแล้วนี่ครับ
นี่ค่ะ นี่คือแบตที่เราถอดออกมาแล้วนะคะ
ตั้งเท่ากัน ใช่ทีสามร้อยกว่านะครับ แล้วก็ R เห็นไหม R เกินครึ่งเลยครับเกินครึ่งของตัวใหม่เนาะก็คือมันก็สภาพเสื่อมสภาพหมดแล้วนะครับผม
อืม ค่ะ อ่า เสื่อมละไม่ได้ละ เอาล่ะท่านก็จะฝากไว้นะคะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะ ไม่ว่าจะใช้รถรุ่นละปีอะไรนะคะ มีปัญหาเรื่องรถแล้วผ่านมาเจอคลิปเราเนาะแล้วรู้สึกว่าโอเค คลิกกันหรือว่าถูกใจนะคะ
อือฮึ
ติดต่อสอบถามนัดหมายคิวกันเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่ครับ
ตามช่องทางที่ให้ไว้นะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ